วันนี้เราไม่ได้ชวนทุกคนมาทำอาหารนะ เพราะเรารู้ว่าการทำอาหารไม่ใช่เรื่องง่าย เราเองก็ทำอาหารไม่เก่ง แต่เราจะชวนทุกคนมาอัปเกรดเมนูจากเซเว่นซึ่งทำได้เองง่ายๆที่บ้าน ปกติเมนูในเซเว่นจะเป็นเมนูรีบเร่ง เราจะมาแปลงโฉมให้เป็นเมนูที่พิเศษขึ้นและน่ากินด้วย ในแต่ละเมนูใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีสำหรับใครที่ยังไม่เคยอัปเกรดเมนูจากเซเว่นเรามีเมนูมาแนะนำทั้งหมด 6 เมนู น่ากินทุกเมนู มีทั้งเมนูข้าว เครื่องดื่ม ขนมหวาน และเบอร์เกอร์ เรามาเริ่มจากการไปเดินช้อปปิ้งที่เซเว่น บ่อยครั้งที่เรามาเดินดูว่าอะไรที่ลดราคาบ้าง แล้วจึงตัดสินใจซื้อ และในบางครั้งเราซื้อเพราะมันลดราคาเหมือนกับวันนี้ เราซื้อชีสและข้าวเพราะมันกำลังลดราคาอยู่ แล้วเราค่อยมาคิดเมนูที่จะนำไปอัปเกรดสำหรับสินค้าลดราคาก่อนที่เราจะซื้อเราต้องดูวันหมดอายุก่อนเสมอ และแน่ใจว่าของที่ซื้อมาจะได้กินก่อนที่จะหมดอายุ ไม่ใช่ซื้อมาแล้วแบบซื้อมาแล้วอยู่แต่ในตู้เย็น เปิดมาอีกครั้ง อ้าว หมดอายุแล้วอ่ะ และในบางครั้งเราก็หยิบของกินมาเพื่อที่จะไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ แต่เอ๊ะ ไม่น่าจะกินหมดนี่นา ก็ต้องเอากลับไปวางไว้ที่เดิม คือเราสงสัยตัวเองเหมือนกันนะว่า เราอยู่ทีมป้ายเหลืองหรือเปล่า ก็น่าจะใช่นะ ตอนนี้เราเดินซื้อของไปเรื่อยๆ อย่างข้าวเหนียวลาบแซบ น้ำพริก กิมจิ ชาเย็น ไอศครีมชีส ขนมปัง butter toast และไอศครีมโมจิ เรามาเริ่มเมนูข้าวคลุกน้ำพริกปลาแซลมอนโชยุ เราเชื่อว่าคนที่ DIY เมนูในเซเว่นอยู่บ่อยๆ ต้องเคยกินเมนูข้าวคลุกน้ำพริกอยู่แล้ว แต่เราจะมาเพิ่มความพิเศษของเมนูนี้ โดยใช้ปลาแซลมอนมาย่างกับซอสโชยุ เริ่มจากการเวฟข้าวให้ร้อน จากนั้นเราจะนำน้ำพริกลงไปคลุก เราจะใช้เป็นน้ำพริกปลาย่างของรุ่งเจริญ เสร็จแล้วก็เทใส่จาน วางผักที่มีอยู่ในตู้เย็น เพิ่มความน่ากินและมีประโยชน์กับร่างกาย จากนั้นโรยเกลือลงบนหนังแซลมอนเล็กน้อย เปิดไฟใส่น้ำมันนิดเดียว รอแป๊บหนึ่งแล้วก็วางแซลมอนลงไปเลย รอจนแซลมอนมีสีเหลืองสวย แล้วเราก็ราดซอสโชยุลงบนแซลมอน เสร็จแล้วเมนูแรกของเรา น่ากินไหม ทั้งน่ากินและง่าย ใช้วัตถุดิบก็น้อย รสชาติอร่อยทั้งจากตัวข้าวคลุกน้ำพริก และเพิ่มรสชาติด้วยปลาแซลมอนย่างโชยุ หอมโชยุ มีความเค็มที่เข้ากับเนื้อปลาแซลมอน แล้วกินรวมกันกับข้าวคลุกอร่อยมาก เมนูต่อไปจะเป็นเมนูเครื่องดื่มกันบ้าง เมนูชาเย็นชีส เราแค่ซื้อชาเย็นและซื้อไอศครีมชีสซี่บาร์ แต่ถ้าที่บ้านใครไม่มีน้ำแข็ง อย่าลืมซื้อน้ำแข็งมาด้วยนะ ไอศครีมชีสซี่บาร์จะได้รสชาติแบบรสชีสละมุน ส่วนด้านนอกที่เป็นสีเหลืองเข้มจะเป็นรสชาติชีสแบบเข้มข้น ส่วนวิธีการทำก็ง่ายมาก นำไอศครีมชีสซี่ลงไปในแก้วที่มีน้ำแข็งแล้ว ใส่ชาเย็นลงไปในแก้ว ชาเย็นจะซื้อเป็นขวดแบบนี้ หรือจะเป็นของเซเว่นก็ได้ อร่อยเหมือนกัน เสร็จแล้วชาเย็นชีสของเราหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย จะกลายเป็นเครื่องดื่มที่ดูน่ากิน สำหรับรสชาติชาเย็นชีสไม่หวานอย่างที่คิด ตอนแรกเราคิดว่าจะหวานกว่านี้ เพราะชาเย็นและไอศครีมชีสซี่มีความหวานกินรวมกันน่าจะหวานแน่ๆเลย แต่กินปุ๊บแปลกใจมากไม่หวานอย่างที่คิด แถมยังได้รสชาติที่ละมุนจากไอศครีมอีกด้วย กลายเป็นชาเย็นชีสที่ละมุนมาก ผ่านเมนูเครื่องดื่มกันไปแล้ว ไปต่อกันที่เมนูขนมหวาน จะเป็นขนมปัง butter toast ไอศครีมโมจิ แค่ชื่อก็น่ากินแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ในคลิปจะมีอัลมอนด์บราวนี่ของ S&P ในตู้เย็น เราจะเอามา mix กันในเมนูนี้ด้วย สำหรับเมนูนี้ใช้ไฟอ่อน เริ่มจากใส่เนยและน้ำตาลอ้อย นำขนมปัง butter toast ลงไป บางคนบอกว่าการกินเมนูขนมหวานไม่ใช่สิ่งที่ดีนัก แต่สำหรับเราการที่ไม่กินเมนูขนมหวานเลย ก็เหมือนกับการทำความสุขเล็กๆในชีวิตหล่นหายไป เรากินของหวานแต่พอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป เพื่อที่จะยังรักษาความสุขเล็กๆไว้ได้ และยังรักษาสุขภาพด้วยในเวลาเดียวกัน ตอนนี้ขนมปังของเราสีสวยแล้ว จะไปจัดจานให้ดูน่ารัก อาหารอร่อยคู่กับการจัดจานที่น่ารัก จะทำให้อาหารดูน่ากินขึ้นเยอะเลย ตอนจัดจานดูน่ารักน่ากิน แต่ตอนกินจริงเราขอเน้นอร่อยนะ ราดช็อกโกแลตลงไปเพิ่มอีก หวานฉ่ำกันเลยทีเดียว หวานอร่อยแบบนี้แหละสำหรับเมนูของหวาน ไอศครีมโมจิหวานนุ่ม ขนมปังโทสต์หอมเนย ความหวานมาจากขนมปังบัตเตอร์และช็อกโกแลต เมนูนี้ฟินมากสำหรับคนที่ชอบกินและกลิ่นหอมของเนย เราแนะนำเมนูนี้เลย นี่จะเป็นการอัปเกรดเมนูเบอร์เกอร์หมูเบคอนชีสให้เป็นเบอร์เกอร์หมูเบคอนไข่ double cheese ชิ้นนี้ปกติก็อร่อยครบอยู่แล้ว เรามาเพิ่มรสชาติความอร่อยเข้าไปอีก โดยเพิ่มไข่ชีสและผัก ทำเสร็จแล้วน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย เบอร์เกอร์ตัวนี้เขาให้ชีสมาแล้ว 1 แผ่น เราจะเพิ่มชีสเข้าไปอีกแผ่น กลายเป็น double cheese เพิ่มความอร่อยให้กับตัวเบอร์เกอร์ เราไม่ได้อุ่นเบอร์เกอร์ให้ร้อนโดยการใส่ไมโครเวฟนะ เพราะการอุ่นโดยเอาเบอร์เกอร์ลงบนกระทะจะได้กลิ่นและรสชาติที่ดีกว่าการใช้ไมโครเวฟ ใส่เนยลงไปแล้ว ลงขนมปังก่อน นำหมูลงไปต่อ แล้วทอดไข่เลย สำหรับไข่ ใครชอบสุกก็รอให้สุกในแบบที่ตัวเองชอบ แต่สำหรับเราเราชอบไข่ขาวสุกแต่ไข่แดงไม่สุก ระหว่างที่เรากำลังรอให้ไข่สุก หันไปหั่นมะเขือเทศและเตรียมผักสำหรับเบอร์เกอร์ เราจัดเบอร์เกอร์แบบนี้ ใส่ชีส ใส่ผัก ใส่มะเขือเทศ ใส่หมูและเบคอนชีส ใส่ไข่ และปิดท้ายด้วยขนมปังเสิร์ฟคู่กับซอสมะเขือเทศ เราหั่นแบ่งครึ่งจะได้กินง่ายๆ หรือแบ่งกันกินกับอีกคนหนึ่งก็ได้ แบ่งครึ่งแล้วเราจะเห็นเบอร์เกอร์เป็นชั้นแบบนี้เลย ราดซอสมะเขือเทศลงไปหน่อย แล้วกินด้วยกันอย่างอร่อยอ่ะ เมนูนี้คือข้าวห่อยำแมงกะพรุนกิมจิชีส เป็นเมนูหลัก เมนูกินเล่น หรือจะเป็นเมนูปาร์ตี้ก็ได้ เริ่มจากการอุ่นข้าวให้ร้อน
ไม่เคยทานนะ
นำข้าวที่อุ่นแล้วมาเทใส่ถ้วยเพื่อที่จะคลุกรวมกับกิมจิผสมกับยำแมงกะพรุน ใส่ซอสโชยุลงไปนิดนึง เพิ่มกลิ่นของโชยุจากนั้นก็ผสมรวมกัน ใส่ชีสลงไปแล้ว burn ไฟจะได้กลิ่นชีส burn ตอนที่เรากิน เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการจัดจานให้น่ากินสำหรับปาร์ตี้วันนี้แล้ว โรยงาขาวไว้ด้านบนเพื่อเพิ่มความน่ากิน ตัดซองสาหร่ายออกมาวางแค่นี้ก็เสร็จแล้ว เมนูนี้เรายกให้เป็น the best ของวันนี้เลย ให้ดูหน้าตาและปริมาณของข้าวห่อยำแมงกะพรุนกิมจิชีส วิธีการกินก็นำข้าวไปวางไว้บนสาหร่าย จะได้รสชาติแบบอาหารเกาหลี ที่เราทำกินเองที่บ้านในวันหยุด ตอนนั่งดูซีรีส์ จะกินไปดูไป ฟินมาก หรือจะกินไปนั่งคุยกันไปก็สนุก หลายๆคนคงปฏิเสธไม่ได้ว่าการกินอาหารเกาหลีส่วนหนึ่งก็เพราะเราได้รับซอฟต์พาวเวอร์จากการที่เราดูซีรีส์เกาหลี หรือชื่นชอบนักร้องเกาหลี เมนูนี้มีรสชาติครบรส ทั้งรสเปรี้ยวของกิมจิ ตัวแมงกะพรุนที่หนึบ ชีส burn ที่หอมและเค็มนิดๆ มีกลิ่นหอมจากโชยุและกรอบสาหร่าย
We rise like tall buildings as the chemical.
เมนูสุดท้ายของคลิปนี้เป็นเมนูเบอร์เกอร์ลาบไก่ทอด สำหรับไก่ทอดเราทำเป็นไก่ทอดน้ำปลา ล้างไก่แล้วใส่แป้งทอดกรอบ และน้ำปลาลงไปคลุกให้เข้ากัน เอาไก่ไปแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมง ระหว่างที่เรารอไก่ทอดเราก็ไปเวฟข้าวเหนียวลาบแซ่บให้ร้อน แล้วหันหลังกลับไปพลิกไก่ทอดที่สีกำลังจะสวยแล้ว ไฟสำหรับการทอดไก่อย่าใช้ไฟแรงมากนะ เพราะจะทำให้ด้านนอกสุกแต่ด้านในยังไม่สุก ตอนนี้เสร็จแล้วทุกขั้นตอน ข้าวเหนียวลาบแซ่บและไก่ทอดร้อนมาก พร้อมกินแล้วทุกคน น่ากินสุดๆ เมนูนี้เปลี่ยนจากเมนูเร่งด่วน ให้เป็นอาหารจานใหญ่แบบง่ายๆ ถ้าใครมีเวลาอยากจะกินแบบครบรส เราแนะนำให้ซื้อส้มตำมาเพิ่มด้วย ก็จะกลายเป็นเซตอาหารอีสานอย่างง่ายได้เลย ในบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันยากๆ ที่เราทำแล้วรู้สึกฝืนตัวเอง แต่เราแค่ทำหรือดัดแปลงในสิ่งที่เราทำได้ ไม่ต้องเหนื่อยใจกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ EP นี้เราไปก่อนนะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย